ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเข้าไป
สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ
burn อะไรเต็มที่เลยฮะพี่สู้
ซีทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วค่ะ โอ้
ปรบมือโอ้โหเงินทั้งนั้นนะ เงินทั้งนั้นเนี่ยที่ burn ทิ้งไปอ่ะพ่อเอ้ย ในรถตากล้องระดับโลกด้วยนะใช่ป่ะหนึ่งสามสองศูนย์ หนึ่งสามสองศูนย์วิดีโอ ดอท คอม ครับเพจของ อ่าเขาเรียกว่า racing ของทางอเมริกานะครับอยู่ในรถ โอ้โห เร้าใจ ทีมงานของ เอ็ม ตีระเบิดครับหลังจากนี้นะครับใน track นะครับไม่วิ่งลงมานะ ไม่วิ่งลงมาแล้วนะครับ ท้าย track มีคน standby อยู่แจ้งมาด้วยนะครับแจ้งมาด้วยว่า
โดนขับโคตรเร็วเลย
รถกลับแล้วปลอดภัยนะครับทีมงานจะได้เอารถอีกหนึ่งคันเข้านะครับถ้ามีรถ เสียอยู่อะไรแจ้งเลยนะครับตรงนั้นท้าย track ระวังนะครับจุดกลับรถมืดนะครับจุดกลับรถมืด
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เอาเว้ยบรรยากาศแบบ Souped Up ด้วยแต่เป็น
จับรถไว้ด้วย
โอ้ย นักโคก
แต่เป็นรถบรรทุกครับ
นักโคกยังมาดูเลยอ่ะนักโคก
run แรก
นักโคกรู้จัก เพจหนูด้วยเหรอ
drag show โดยพี่เอ็มตีระเบิด
นักโคกนักโคก นักโคกบอกว่าสุดยอดเลย
เข้าแล้วพร้อมไฟแบบมืออาชีพครับไฟเป็ดถอยหลังหน่อย
สวัสดีค่ะนักโคก
ถอยหลังหน่อยพี่เอ็ม เดินเข้าใหม่ช้าๆเดินเข้าใหม่ช้าๆโอเค
อย่างดีที่วันนี้ฝนไม่ตก
ช้าๆครับทีมงานจับรถได้ครับโอเคนี่พร้อมไปพร้อม หนึ่งเมตรเร้าใจเหลือเกิน แปดโอ้โหเก้าจุดแปด
โอ
หก้แปดครับ
เก้าจุดแปดหกแปด
เก้าจุดแปดหกแปดวิ่งกันขนาดนี้เหรอเนี่ย
โอ้โห
ใช่เหรอ
นาทีดีด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวรอก่อน
เก้าจุดแปดหกแปด
อ่ะท้ายแท็กกลับรถย้อนเข้ามาอยู่ครับแป๊บหนึ่งครับ
อันนี้เพิ่งคู่เดียวค่ะ
สองร้อยหนึ่งเมตร
คู่แรกค่ะโชว์โชว์ โชว์คู่แรก
วิ่งกันเก้า
แต่นำชัยบริการยังไม่ได้ยังไม่พร้อมเลย
ตายพ่อ
เหลืออีกคันหนึ่ง
อ่ะรอแป๊บหนึ่งฮะ
แรงจัด
โอเค
พี่เดี๋ยวรอดูคันนี้นะนี่รอคันนี้
ท้ายแท็กเคลียร์ครับแท็ก บี เดินหน้ามาเลยครับทีมงานของพี่หนุ่ยดีเซล โอ้โหอันนี้อะไรนะไอ้หน้ายาวเหรอ ฮะอ๋อ หน้ายาวหน้ายาวหน้ายาว
เอฟ ซี เอ็ม ตีระเบิด เจอต่อไปค่ะ หนุ่ยดีเซล
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ ดูควันบนโอ้
ตอนนี้ควบคุมการผลิตโดย คุณพลเดชอัชราวุฒิครับเฮ้ยจริงๆต้องอยู่สนามนู้นนะเหรอ เก็บไว้ อย่าไปบอกเขานั่นดิบอกเขาเก็บรถดิ อ้าวพิธีกรคู่หน่อย
โอ้ บางคุณยังเงา
Texas
ซุปพัก ซุปพักสองพันยี่สิบสามครับไม่ใช่ซุปอัพนะครับเราจำลองงานแบบซุปอัพเข้ามาครับพี่เบิร์ต
เงามากเลยอ่ะ วิ่งอย่างกับรถกระบะใช่
คันนี้ก็เป็น
อืม
หน่วยดีเซลน้องชัก Test test
อย่าไปกันตูดไหมดิ
ยางไหมแล้ว
อ๋อเขาชอบชินชินชินครับชิน
เออ ไปเป็นพริตตี้เหมือนเดิมมาดีแล้วอย่ามาเป็นพิธีกรเลย ไอ้ที่หายใส่ชุดพริตตี้ยืดหมดเลย พร้อม
อ่า
มาเลยฮะโอ้โหมาเลย
โอ้โห มองไม่เห็นรถเลย
สิบ สิบเอ็ด
เหมือน
สิบสอง สิบสาม
เกียร์ไม่เข้าหรือ
สี่
สี่
เปล่า
สิบสี่จุดสาม
เออฝุ่นเข้าตาเลยค่ะขนาดสาย
มาดูอีกคัน
มาแล้วครับมาแล้ว
สิบสี่
ระวังด้วยนะบางทีก็ใหม่
สิบสี่จุดสาม
อ่าไปดูว่าโอ้ยน้องหมิวน้องหมิวไม่มา
ตากล้องนะครับตากล้องที่ ไม่ชินนะครับอันนี้เดี๋ยวบอกก่อนพี่ๆทีมงานที่ไม่
อ่าไม่ต้องให้เข้าเลยพี่ต้าไม่ต้องไม่ต้องให้เข้าวิ่งตรงนั้น
นะ ไม่อ่ะตากล้องที่
ที่ไหน
ไม่มีความชำนาญการนะครับ
ที่ราชบุรีค่ะที่สนามดราก้อน
ไม่อนุญาตให้เดินเข้ามาเกิน center นะเอาแล้วมืออาชีพต้องวิ่งสองแผงครับพี่เอ็ม
ดราก้อนอะไรสักอย่างเนี่ย
เลดบอยมองหน้าเลดบอยบอกผมมืออาชีพครับ
เออ มืออาชีพอะไร
โอ้แท็กนี้มัน
มาทักเฟซอะค่ะ
บอยเหรอ ฮะ
ดู
กดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ
เปิดหน้าไม่ได้ครับจมูกดำหมดนะฮะช่วงนี้
โอ้ย
นี่มันต้องอย่างนี้พี่เอ็มมันต้องวิ่ง A และ B ฮะ
แท็กนี้ลื่นนะนี่
นายกเป็นยังไงบ้างบรรยากาศของหนึ่งสามสองศูนย์เป็นไงบ้าง feel good ไหม <laughs> Feel good
พี่ตาคันนี้นี่ทำ
แม็ก พี่เอ็มเอาอีกพี่เอ็มไปวิ่งอีกพี่เอ็มไปไป เอ้ย
อ่า
เออเอาอีกนี่เพิ่งเอายางมาอีกชุดหนึ่งนะ
คนดู
ดูบอกเขาก่อน
Feel good โอเค Are you okay คนเริ่มคุยไม่รู้เรื่องแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่นิ้วโป้งวะไอ้เหี้ยทำไมนิ้วมันยาววะ ทำไมนิ้วมันทีมงานนิ้วมันยาววะ
พี่น่าจะรู้ตัว
โอเคโอเคโอเควิ่งโชว์ครับเข้าใจครับได้อารมณ์ที่หมายเลย เมื่อกี้ได้เลยนะ เก้าจุดแปด นะ เข้าไว้ครับดันไว้ดันไว้ ใจพร้อม สวยตาดียาวยกไปนิดนึงครับ เวลาเอ้ย
โอ้ เท่าเดิม
เวลาเดิมเลย อย่างนี้ backup เวลาได้ใช่ไหมเข้ารอบใช่ไหมเก็บรถไว้แข่งพรุ่งนี้เลย
เก้าจุดแปดเท่าเดิม
<laughs> ทำไมแกไม่ทำอย่างนี้เล่า นะพลเดช boost เยอะไปไง boost อ่าเดี๋ยวรอนะครับกลับรถกลับมาข้างในสักครู่นะครับ
เวลาเท่าเดิม